อันนี้ไหมพี่
ใช่ครับใช่
มีกี่อันจ๊ะ
อันเดียว
เดี๋ยวอันนี้มา ตัดได้ออก
เรียบร้อยครับผมขอบคุณครับโอกาสหน้าเชิญใหม่นะครับ
ครับ <laughs> สั่งทันแพ็คเดียวมันหมดพอดีครับ ก็ได้แค่นี้ก็ไม่เป็นไร นะจ๊ะ อืม ต้องมาลุ้นกันว่าจะได้ แรหรือเปล่าหรือว่าจะได้ เอส เอส อาร์ หรือเปล่าเมื่อกี้เห็น ดูในไลฟ์สดโอ้ได้การ์ดทองด้วยแต่ว่าเขาสี่แพ็ค ของผมแค่เท่าไหร่ ของพี่ชินแค่แพ็คเดียว ฮะ ลุ้นพอแบบเสียวๆ <laughs> นะ ครับ โอเค โอ้อากาศเย็นสบายจังเลยมีความสุขเฮฮาปาร์ตี้นะครับ <laughs> เข้าใจ feel คนที่สั่งมาเยอะเลยนะแล้วได้นะแล้วมันก็ลุ้นสนุกสนุกนะครับ พี่ชินเองก็ เอามาลุ้นพอขำๆ <laughs> ได้แพ็คเดียวไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวรอรอบหน้า ถ้าเขามีอีกก็สั่งอีกครับสั่งมาลุ้นเล่นๆครับไม่มีอะไรทำครับ <laughs> มันเป็นความสุขครับผมมันเป็นความสุข เวลาเราลุ้นอะไรแล้วมันมีความสุขนะ อืมไม่รู้เหมือนกันนะ ถึงว่าทำไมพวกที่ เล่นการพนันแล้วมันมีความสุขนะมันได้ลุ้นไง ไม่ไม่แนะนำให้เล่นการพนันนะครับ <laughs> พวกอะไรที่มันลุ้นๆเนี่ยมันมีความสุขจริง ใช่ไหมไอ้โม่ ได้ไหมวันนี้ จะได้การ์ดทองไหม โม่ <laughs> ให้เปิดให้เลยไหม จะกินไหมกินขนม หมากินไม่ได้หรอกเดี๋ยวมันจะ ไตวายนะครับ โอเคภารกิจเสร็จสิ้น ได้แพ็คเดียวครับเพราะว่ามันหมด ครับ เขาบอกว่าการ์ด เขาบอกว่าการ์ดจะชอบ อยู่ที่หมายเลขเจ็ดเลขแปดนะครับนี่ครับเจ็ดแปด เดี๋ยวไม่รู้ไม่รู้ด้านด้านไหนเป็นด้านไหน ด้านนี้เปล่า เจ็ดแปด ไม่รู้ว่าด้านไหนนะครับ อืม ที่เขาบอกว่าเขาชอบเจอ เจ็ดแปด แล้วก็ การ์ดที่อ่าเป็นรูปยำชานะครับ จะมีการ์ด rare นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูว่าสถิติที่เขาบอกไว้ว่า มันจะเป็นจริงหรือเปล่านะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเรา ไม่เอาดีกว่านะ เดี๋ยวมันจะไม่ไม่มีลุ้นนะ ถ้าเราไปเปิดอันที่เจ็ดที่แปดก่อนมันจะไม่มีลุ้นไง เดี๋ยวเราแบบสุ่มเลยดีกว่า อืม โอเค วัดดวงไปเลย เหมือนเหมือนกับ อี พี ที่สองนะครับที่พี่ชิน วัดดวงไปเลยว่า ไม่ต้องไปดูมันละ ก็คือมั่วๆไปเลย ก็สุดท้ายได้ใบสุดท้ายพอดี โอ้โห นะ เกือบจะโดนด่าแล้วใช่ หนึ่งแพ็คจะมีเท่าไหร่หนึ่งแพ็คจะมีแรหนึ่งใบ ตามมาตรฐานเขา นะครับ เก็บซองไว้เป็นที่ระลึกครับ นี่ โอเค ตอนนี้คือแบบเห็นหยำชาแล้วแบบ เออ ใจชื้นขึ้นมาหน่อยนะ โอเคครับ สาม เห็นหยำชาแล้ว เห็นหยำชาแล้ว ขอให้ได้การ์ดทองก็พอใจแล้วครับ ไม่เอาถึงกับ เอส เอส อาร์ หรอกครับ อืม เราจะเปิดสุดท้ายนะ โอ้ ดูแข็งๆนะ <laughs> พูดปลอบใจตัวเองไง อืม ได้ก็ดีไปครับ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร อืม จะบอกให้ว่าเมื่อก่อนอ่ะพี่ชินแบบ เออ ก็เป็นเด็ก บ้านนอกธรรมดา ธรรมดา ธรรมดา อยู่ในตลาด อยู่ในตำบล เราไม่ใช่เด็กในเมืองไง เด็กในเมือง เด็กในตัวจังหวัดนี่ก็ ก็อาจจะหาซื้อง่าย ของพี่ชินเนี่ย พวกนี้ต้องไปหาซื้อใน ในตัวอำเภอนะ อืม ต้องขับรถไปอ่ะ ต้องขี่รถไปซื้อในตัว อำเภอมันถึงจะมี อืม อย่างตามบ้าน อย่างตามบ้านพี่ชินอ่ะ อาจจะหายากหน่อย เพราะว่ามันเป็นตำบลนะครับ อืม หายากหน่อย เพราะว่า ขนมแต่ละอย่างมันก็ การขนส่งเนาะ มันก็อาจจะมีลิมิตของเขา มาส่งได้แค่ไหน ทาง ทาง ทางเดียวที่จะได้ กินก็คือ ต้องเข้าไปในเมือง เข้าไปในตัวอำเภอ ถึงจะได้กินนะครับ อืม แต่พี่ชินก็โชคดีอยู่ เอ่อที่แบบเออเราก็ไม่ได้อยู่ไกลซะจนไปหาไม่ได้นะครับอืม เราก็ไปหาได้สบายๆเพียงแต่เราต้องนั่งรถไป สิบกิโลนะครับ ในสมัยนั้นสำหรับเด็กๆนะสิบกิโลก็ถือว่าไกลนะ อืมไปซื้อของเล่นไปซื้ออะไรอย่างเงี้ยมันจะมีร้านร้านหนึ่ง อยู่ในตัวอำเภอเขาจะขายแบบ ขนมทุกอย่างที่แบบโฆษณาในทีวีอะครับ อืมขนมทุกอย่างเลย จะเป็นขนมพวกอ่าที่ เขาเรียกว่า เด็กในเมืองกินกันอ่ะก็คือคุณจะต้องไปร้านเนี้ยรับรองว่าคุณ ได้ของแน่นอนไม่ว่าจะเป็นพวก เซนเซย่านะพวกชุดเกาะทองเกาะอะไรอย่างเงี้ยเออเป็นราคาสูงนะตอนนั้นนะ ถ้าเป็นเด็กสมัยนั้นถ้าย้อนไปแบบราคาสี่สิบห้าสิบบาทก็ถือว่าแพงมากเลยนะ อืมถ้าเด็กเด็กไม่มีตังค์จริงก็ โอกาสที่จะได้เล่นหรือว่าที่จะได้กินขนมพวกนี้ยากหน่อยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะเริ่มเปิด เอ่อ เริ่มดับเลยนะครับแต่ว่าสองการ์ดนี้เดี๋ยวพี่จะเปิดทีหลัง นะครับขอขอ ย้ำช้านะครับ อืมลุ้นให้ได้เลย อ่ะเดี๋ยวเราขอเปิด หกใบหกชุดนี้ก่อนนะครับมาดูกันว่าจะได้อะไรหรือเปล่านะ โอเคครับอ่ะเดี๋ยวจะแกะกันแบบเร็วๆเลยนะ อืม เขาบอกว่าแกะแบบนี้มันจะจะดีหน่อย แกะตรงนี้ ก็พี่พี่เดี๋ยวพี่ชินจะเก็บอันนี้ไว้ไง อืมเห็นไหม เดี๋ยวเดี๋ยวอยากให้ทุกคนได้ลุ้นพร้อมกัน นะ ลุ้นพร้อมกันไปเลย ชึบมา อ่าแกะสวยๆหน่อย โอเคครับดราก้อน บอล อ้าว ไม่ต้องสลับแล้วครับสลับไหมสลับพื้นที่ เปิดออกมาอ้าวเป็นท่านฟรีเซอร์ ฟรีเซอร์ฟรีเซอร์ โอ้โห เป็นไงเห็นกันไหมครับเห็นกันหรือเปล่า เดี๋ยวขยับกล้องไปอีก ฟรีเซอร์ครับ โอ้โห กรอบเป็นสีส้มๆ โอ้บลูมาโอเคบลูมาบลูมาโอ้ เดี๋ยวก่อนเอา อะไรดีอะ โงกุล ลุ้นลุ้นลุ้นครับลุ้นครับทุกคน เดี๋ยวพี่จะเก็บซองนะครับ อ่ะ มา ขอให้โดนขอให้โดน ก็เดี๋ยวระหว่างที่เราแกะไปด้วยแล้วก็เดี๋ยวเราก็คุยกันไปเรื่อยๆนะครับต่อก็ตอนนี้เป็น กระแสดราม่านะครับหลังจากที่ ราคาการ์ดร่วงมาพอสมควรนะครับ อืม ตอนนี้คนก็เริ่มทยอย ส่งของ กันแล้วนะครับ อุ้ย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 เอ้ยเอ้ยมันไม่ถ้าถ้าเขาบอกว่าถ้าการ์ดมันประกบกันเนี่ยเปอร์เซ็นต์ที่จะได้ rare สูงมากเลยนะครับ อืม โอเคหนึ่ง สองสาม โอ้เป็นโกคูหรือว่าโงกุลนั่นเองนะครับ หรือว่าเบจิต้าเขาเรียกว่าคาคารอต สีเหลืองโอ้ยพ่อลูกอยู่ด้วยกันเลยโกหัง อ่า ครับผม ไปสอง สองชุดแล้วอ่าเบจิต้า อ่าล็อตที่แล้วเนี่ยพี่ชินเบจิต้าได้รู้สึกว่าจะได้เป็น ใบแลมานะครับอยู่ในซองเบจิต้า อ่าถึงไหนแล้วเมื่อกี้บอกว่ากระแสดราม่านะครับหลังจากที่ ราคาร่วงกันสนั่นเลยนะครับ ทั้งตอนนี้ เซเว่นหลายสาขานะครับสั่งของไม่ได้เลยนะครับ นะเพราะว่า เห็นว่ามีปัญหาแล้วก็พนักงานเซเว่นเองก็เป็นคนที่ตุนของไว้นะครับ อืมก็เลยทำให้ กระแสดราม่าแบบ ตัดปัญหาเซเว่นก็คือไม่สั่งของเลย นะครับแล้วก็เอาออกจากระบบไปเลยนะครับ หน่วยรบกีนิว โอ้โห เดี๋ยวนะแสงเยอะไป หน่วยรบจีนิวจีนิวโอ้ยโอ้ยโอ้ยแลอุ้ยแล อุ้ย มายังไงแลเลย เทพเจ้า มังกร อยู่ที่ดาวนาเมกนะครับดาวนาเมกดาวนาเมก โบลันกาโบลันกาโพลันกาโบลันกาอ้าวได้แลแล้วครับ ฮ่าโอเคละถือว่าประสบความสำเร็จแล้วนะครับหลังจากที่เปิดมาแล้วได้แลเลย โอ้ พลังสูงมากเลยนะครับอยู่ที่ดาวนาเมก นะครับสังเกตง่ายๆดาวนาเมกจะเป็นต้นไม้กลมๆนะ โอเค ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วได้แลแล้วสบายใจแล้วครับโอเคนอน <laughs> เอายัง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 เปิดไม่จบครับยังเหลือยำฉายอยู่ อืมความหวังของหมู่บ้านอยู่นี่ <laughs> มาเดี๋ยวเรามาต่อกันนะเอาทุกคนโมโหแล้วจะมัวแต่ฝอยอยู่นั่นแหละ ไม่เป็นไรทุกคนคุยกันนะคุยกันก่อนแม่จะรีบไปไหน นะ ก็หลายคนบอกว่าทำไมพี่ชินวิวตกจังเลยกระแสทำไม ไม่ค่อยมีคนดูช่องพี่ชินก็พี่ชินเปลี่ยนคอนเทนต์ใหม่ด้วยครับแล้วก็ตอนนี้งานวัดต่างๆมันไม่ค่อยมีครับ อืมคนก็อาจจะไม่ค่อยชอบกัน นะก็ไม่เป็นไรครับพี่ชินก็ ทำให้สำหรับคนที่อยากดูพี่ชินจริงๆเนาะ อืม ไม่เป็นไรครับ ไม่ดูก็ไม่เป็นไรพี่ชินก็ทำแบบชิวๆสบายๆ นะครับไม่ได้ซีเรียสว่าจะต้องวิวเท่านี้เท่านี้พี่ชินขอแค่ เอฟ ซี ที่แบบ ที่ชอบกันจริงๆเนาะเข้ามาดูก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ชินก็ นี่แหละครับแจก เฮ้ย โอ้โหดีใจหมดนึกว่าขอบทอง แหม ไม่ได้ครับหน่วยรบซ้ำครับ หน่วยรบกีนิว นะครับ แล้วก็รีคุม <laughs> ตายก่อนเพื่อนเลยมั้งเนี่ยรีคุม <laughs> โอเค ไปไหนละหมดละ ซองสวยซองสวย นะครับอ้าวคูรูรินครับคูรูริน สองอันเลยนะแล้วก็หยำฉา สองหยำฉานี่สุดท้ายครับ อืม คุยไปบ่นไป นะครับ หลังจากกระแสดราม่านะครับหลังจากกระแสดราม่าตอนนี้การ์ดที่เขาบอกว่าเป็นการ์ด rare เอส เอส อาร์ ลงมาเหลือแค่หลักหมื่นสองสามหมื่น ก็มีคนมาปล่อยนะเห็นปล่อยสี่หมื่นกว่านะครับ อืม แต่ว่าส่วนมากทำไมมันไปออกอยู่แถวๆฝั่งภาคใต้ นู่นครับอยู่อยู่แถวๆฝั่งภาคใต้แล้วก็ภาคกลางภาคอีสานไม่ค่อยมีเลยเนี่ยเป็นอะไรไม่รู้ อืมขอขอให้เป็นคนแรกหน่อยแล้วกันนะภาคอีสานตัวแทนนะ <laughs> หนึ่ง ชึบอุ้ย ตกใจหมด อ่ะหนึ่งสองสามแลไหมครับไม่แลครับ นี่ก็เป็นอ่านี่บราเธอร์เหรอ โอ้ยท่านเทพเจ้านะครับ ท่านเทพเจ้าท่านเทพเจ้า อ้าว มาครับต่อไปเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เราก็เปิดคูโรลินต่อเดี๋ยวซองนี้เก็บต่อ อืม เลยครึ่งทางแล้วล่ะครับเลยครึ่งทางแล้ว อุ้ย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 เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นเขาบอกเขาบอกว่า ส่วนมากอ่ะการ์ดที่ได้เนี่ย น่าจะประกบกันนะครับอันนี้คือแบบไม่ประกบกันนะอันนี้เป็นด้านหลัง เทพเจ้ามังกรนะครับ มาหนึ่ง สองสาม พึบ โอ้โห เป็นลาดิสพี่ชายของโกคูหรือโงกุลนะครับ โอ้โห โอ้โห อันนี้ก็เป็นอะไรเนี่ย โอ้ฟิเซอร์ เฮ้ย การนี้ไม่เคยเห็น number หนึ่ง ศูนย์แปดเหรอ เออ เพิ่งเคยเห็นครับ สวยดี ไม่ได้เขียนบอกชื่อนะครับ อืม นี่ก็น่าจะเป็นสู้กันอยู่ที่ดาวนาเมกครับ โอเค มาทีนี้มา ที่ยำช้ายำช้า เปิดซองไหนดี เปิดซองไหนก่อน ซองนี้ทำไมมันเป็นแบบ บุบบุบบี้บี้อย่างนี้มันจะ แลหรือเปล่าเนี่ย มันจะแลหรือเปล่า ซองสุดท้ายแล้วกัน นะ อ่ะยำชาสู้ๆครับ ขอให้ได้ ขอให้โดน ความหวังอยู่ที่ยำชาแล้วนะครับ อ้าว ความหวังอยู่ที่ยำชายำชา หลังจากที่ แก๊งของฟรีเซอร์มานะครับ ก็ โดนเป็นคนแรกเลยครับยำชาตายก่อนเพื่อนเลย มาให้ดูกันชัดๆ หน้าประกบกัน โอ้โห ไม่ใช่ ไม่ใช่ หายใจลึกๆ แล้วก็นึกถึงพระคุณพระศรีรัตนตรัย แล้วก็ขอพรจากเทพเจ้านะครับ อ่ะ สลับกันหน่อย หนึ่ง สอง สาม ชึ่ง เขาบอกว่า เขาบอกว่าแพ็คนึงเนี่ย บางคนก็ได้แลสองใบเลยนะ เออ แล้วแต่ดวงคนจริงนะ บางคนก็ไม่ได้ก็มีเลยนะครับ บางคนที่ไม่ได้ก็มีนะครับ อันนี้ก็เป็นซาบอนในร่างรอ แล้วก็บิกิต้าในลิงยักษ์นะครับ เอาละครับ ความหวัง สุดท้ายของเรา อ้าว ไม่รู้จะขอพรจากไหนแล้ว เมื่อกี้ขอพรจากเทพเจ้าไปแล้ว แล้วก็ <laughs> ขอพรมั่วไปนะของพิชิต เอาละครับ ลุ้นครับ ขอให้ได้ เอส เอส อาร์ ครับ จะดีมากเลยนะครับ อืม เอยไม่ต้องถึงกับ เอส เอส อาร์ หรอกครับ ขอแค่ มันเป็นแร อ่าทองก็พอแล้วครับ เพราะว่าพี่ชินยังไม่เคยได้ โอ้หน้าไม่ประกบกันนะครับ อืม เอาไงดี เอาไงดี โอเค ตามดวงครับ ดวงถ้าไม่ได้ก็คือไม่ได้จริงๆนะครับ เดี๋ยวนะ แง้มก่อน แง้มก่อน โอ้โห หยำฉา โอ้โหนะตามหน้าซองเลย หยำฉา <laughs> หน้าซองยังไงลูกมาอย่างนั้นเลย ผิดหวังมากเลย เอ้ย หยำฉา อืม โอ้ ไม่มีเลยครับทุกคน ไม่ได้ทองครับ อยากได้การ์ด เอส อาร์ นี่ก็เป็นฟิเซอร์ร่างที่สองนะครับ โอ้โห ความหวังหมด พังทลายลงไปเลยครับ โอ้โห ก็ตามสเต็ปนะครับ ก็ยังได้แลมาก็เป็นเทพเจ้า เออไม่ใช่ เทพมังกร แต่เป็นเทพมังกรที่อยู่ดาวนาแม็กนะครับ ก็สวยดีนะครับ เทพเจ้าโพลุงก้า อืม อยากได้ทองครับ ทำไมไม่มีอ่ะ อืม ตัวหนังสือ อันนี้เป็นตัวหนังสือสีดำนะครับ ไม่ค่อยวิบวับเท่าไหร่เลย อืม หรือว่าอาจจะเป็นเพราะสีมันเขียวหมดเลย อืม อืม หลังจากที่เขาไม่เปิดไม่ขายในเซเว่นแล้วก็ต้องสั่งทางออนไลน์อย่างเดียวเลยนะครับ อนะครับ ที่พี่ชินให้ดูซองมันต้องสั่งออนไลน์นะครับ แล้วก็เปิดเป็นช่วงๆ แล้วก็ไม่บอกเวลาด้วยนะครับ ว่าเปิดตอนไหน ปิดตอนไหน ไม่บอกเวลาด้วย แล้วแต่ใครจะสุ่มเจอนะครับ แล้วแต่โชค ผลิตไม่ทันหรือยังไง หรือว่าเขาจะเลิกผลิตแล้ว เขาจะรอเป็นเซตที่สองหรือว่ารอบที่สองแล้วเขาอาจจะเปลี่ยนรูปแบบใหม่แล้วไม่แน่ใจ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ พิมพ์เข้าไปโคโคโคลินะครับ โคโคลิเข้าไปอ่านข่าวสารนะครับ แต่ว่าเขาไม่ค่อยอัปเดตเท่าไหร่นะ อืม เพจเขาอะเพื่อนของพี่ชินน่ะได้หนึ่งแพ็คอะได้แลสองใบเลยนะครับ โคตรโชคดีเลย อืม พี่ชินได้แค่ใบเดียว ตลอดเลยตั้งแต่ตั้งแต่เปิดมาเนี้ยได้แลอย่างละอย่างละใบละใบละใบจริงๆ ครับผม เจอกันคลิปหน้าไปแล้วครับ อืม เดี๋ยวเรามาปิดท้ายกันที่ intro เสียงของเพลงของดราก้อนบอลหน่อยนะครับ
เป็นเลย เดี๋ยวที่เก็บเก็บด้วย
光る雲突き抜け Fly away 体中に広がるパノラマ。